คลิปนี้เรามาอัปเดตราคา iPhone ทุกรุ่นหลังจาก iPhone 16 เปิดตัวกัน จะมีรุ่นไหนที่ยังขายอยู่บ้าง สเปคเป็นยังไงแบบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ มีออปชันไหนบ้าง วันนี้เรามาชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่หน้าเว็บนะครับทาง Apple เนอะก็เข้าไปนะครับที่เจ้าตัว iPhone ทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณซูมดูนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมี iPhone 16 iPhone 16 Pro iPhone 15 iPhone 14 แล้วก็ iPhone SE นะครับที่ยังคงขายอย่างเป็นทางการในปัจจุบัน ตามสต็อกตามดูเรื่องต่างคุณอาจจะเห็น iPhone 15 Pro บ้าง 15 Pro Max หรือว่า iPhone ที่เป็น iPhone 13 บ้าง อันนั้นเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่ได้มีราคากลางขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นในวันนี้มี 16 Pro iPhone 16 นะครับผมเปิด New Tab เลย iPhone 15 iPhone 14
iPhone SE
นั่นเองนะ เรามาเริ่มนะครับกันที่เจ้าตัว iPhone 16 Pro Series กันก่อนเนาะเข้าไปกดซื้อเลยครับ นี่สั่งจองล่วงหน้านะครับสั่งจองล่วงหน้า ซึ่งเรามาดูนะครับราคา iPhone 16 เนาะปีนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ มีให้เลือก4สีไทเทเนียมทะเลทราย ไทเทเนียมธรรมชาตินะครับ ไทเทเนียมขาว แล้วก็ไทเทเนียมดำที่ผมซื้อก็ดูตามดูรีวิวกันได้เนาะ128 กิกครับราคาอยู่ที่ 39,900 บาท 256 กิกราคาอยู่ที่ 43,900 บาท 512 กิกครับราคาอยู่ที่ 51,900 บาทประบายครับอยู่ที่ 59,900 บาท ก็ถือว่าราคาน่ารักนะครับกว่าเดิมอยู่ประมาณ 2-4,000 บาท แต่ถ้าเป็น Pro Max ถ้าเรากดมาราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่เท่าเดิม 256 กิก 489 512 กิกครับอยู่ที่ 569 นะครับ แล้วก็1 TB อยู่ที่ 64900 นั่นเองครับ มาดูต่อที่ iPhone 16 นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 29,900 บาท ส่วนราคา iPhone 16 Plus นะครับ ราคาจะบวกไปเลยนะครับ ทุกความจุอยู่ที่ 5,000 บาทนั่นเอง มีสีให้เลือกสีน้ำเงิน Ultramarine นะครับ สีเขียวอมฟ้า สีชมพูขาวดำนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาทครับสำหรับ 128 กิก 256 กิกอยู่ที่ 33,900 บาท แล้วก็ 512 กิกครับราคาอยู่ที่ 41,900 บาทนั่นเอง ส่วนทุกความจุนะครับถ้าเป็น 16 plus นะครับก็ราคาบวกอีก 5,000 เป็น 128 กิกครับ 34,900 256 กิก 38,900 แล้วก็ 512 กิกครับอยู่ที่ 48,900 บาท ซึ่งพอมาเจ้าตัว iPhone 15 นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างจะแนะนำแล้วก็ถือว่าในการใช้งานจริงอ่ะก็พอใช้ถ้าได้โปรดีผมก็แนะนำ iPhone 15 เพียงพอแล้วนะครับคุณไม่ต้องซื้อ 16 ก็ได้ ผมว่า 15 มันก็ดีมากๆ แล้วผมว่าสีมันสวยกว่าเอาไว้ตัว iPhone 15 นะครับจะได้เจ้าตัวชิปนะครับที่เป็นเจ้าตัว A16 แล้วนะครับ ก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีแต่จะไม่รองรับเจ้าตัว Apple Intelligence นั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวกล้องนะครับก็จะเป็นกล้อง 2 ตัวเนาะมี Ultra Wide แล้วก็ Wide ที่สำคัญครับ ตัวนี้เป็น Type C สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนั่นเอง ตัวนี้จะมี 15 แล้วก็ 15 Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 26,900 บาท มีให้เลือกนะครับก็หลายสีเหมือนกัน สีฟ้าซึ่งผมชอบมากนะ สีชมพู สีเหลืองครับ สีเขียว แล้วก็สีดำให้เราเลือกครับ ราคา 269 128 กิก 256 กิกนะครับอยู่ที่ 30,900 บาท แล้วก็ 512 กิกครับอยู่ที่ 38,900 บาท ส่วนใครต้องการตัว plus นะครับ ราคาบวกอีกประมาณ 3,000 บาทเนาะเริ่มต้นที่ 299 26 กิกครับอยู่ที่ 339 แล้วก็ 512 กิกอยู่ที่ 419 นั่นเองครับ ต่อไปเป็น iPhone 14 เนาะซึ่งตัวนี้จริงๆก็คือสเปค iPhone 13 นั่นแหละนะครับ เป็น A15 นะครับ Bionic แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นสายนะครับที่เป็นเจ้าตัว Lightning อยู่ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะไม่ได้มีเจ้าตัว Dynamic Island ซึ่งก็มีความ ชอบและไม่ชอบที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลเลย แต่ราคาเริ่มต้นค่อนข้างจะน่ารักครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัว iPhone 14 Plus ราคาจะบวกไปอีก 3,000 บาทนั่นเอง ก็จะมีให้เลือกนะครับ สีหลากหลายมากที่สำคัญมี Product Red ให้เราเลือกด้วยนั่นเอง มีเริ่มต้นนะครับที่เป็นเจ้าตัวสีฟ้า สีม่วงครับ สีเหลือง สี Midnight นะครับ สี Starlight แล้วก็สีแดง ซึ่งผมชอบ Product Red มากๆเนาะ ตัวนี้ครับจะมีให้เลือกนะครับ 3 ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกอยู่ที่ 22,900 บาทครับ 256 กิกครับอยู่ที่ 26,900 บาท แล้วก็ 512 กิกอยู่ที่ 34,900 บาท ส่วนทุกความจุครับ 14 plus เนอะราคาบวกอีกประมาณ 3-4,000 บาทเนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 26,900 ครับสำหรับ 128 กิก 30,900 สำหรับ 256 กิก แล้วก็ 512 กิกอยู่ที่ 38,900 บาท ซึ่งราคานะครับของเจ้าตัว iPhone 14 Plus นะครับก็จะราคาเท่ากับนะครับเจ้าตัว iPhone 15 นั่นเองนะครับ ส่วนทางเลือกสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว iPhone SE ซึ่งตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะเก่าดีไซน์คลาสสิกนะครับเป็น Touch ID ยังไม่มี Face ID นะครับ จอเล็ก 4.7 นิ้ว มีขอบค่อนข้างจะหนา กล้องตัวเดียวครับ แล้วก็กันน้ำ IP67 ถ้าตัวเป็นตัวอื่นจะเป็น IP68 แล้วนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปซื้อเนาะก็เป็น iPhone ที่วันนี้ครับถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะย่อมเยาที่สุดเริ่มต้นอยู่ที่ 16,900 บาทเนาะ มีให้เราเลือก 3 สีครับ Midnight สีดำ สี Starlight สีขาวนะครับ แล้วก็ Product Red 64 กิกครับอยู่ที่ 16,900 บาท 128 กิกอยู่ที่ 18,900 บาท แล้วก็ 512 กิกครับอยู่ที่ 22,900 บาท ตัวนี้ครับเราจะได้ชิปโน้เหมือนกับเจ้าตัว iPhone 14 นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว A15 Bionic แต่ อื่นๆนะครับต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันหมดเลยนั่นเอง ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยเราควรเลือกซื้อ iPhone รุ่นไหนดีอ่ะถ้าเอาอย่างแรกเลยนะครับผมมองว่าเราควรซื้อ iPhone ตามงบที่เรามีเนาะว่าเรามีเท่าไหร่เนาะแต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าถามผมนะครับผมเชียร์ขั้นต่ำก็ iPhone 14 ครับ เพราะว่ามันก็ได้ iPhone ที่จอใหญ่ มีกล้อง 2 ตัวอะไรหลายอย่างมีการอัปเดตที่ค่อนข้างจะดี คือไม่ได้บอกว่า SE 3 มันอัปเดตไม่ได้เนาะแต่ผมรู้สึกว่า หลาย ๆ อย่างอะทั้งจอเอยทั้ง Touch ID เลยอะมันค่อนข้างจะ out of update นะครับพอสมควรเลย ถ้าเป็นไปได้เริ่มต้นที่ 14 22,900 บาท ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ แต่ถ้าใครมีงบผมว่า iPhone 15 ก็คุ้มค่ามากนะ ได้ตัวชิปที่มันเร็วขึ้นนะครับพอตัวแล้วก็ได้ USB Type C ซึ่ง ผมว่าอนาคตอะทุกคนมันย้ายไป Type C หมดแล้วอะ อนาคตสัก 3 ปี 4 ปี มันก็จะสามารถนะครับใช้งานได้อย่างต่อเนื่องมากกว่านั่นเอง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตราคา iPhone ทุกรุ่นเนาะหลังจากตัว iPhone 16 เปิดตัวนะครับแล้วก็พูดถึงนะครับตั้งแต่ iPhone 16 Pro Max iPhone 16 Pro 16 Plus 16 ธรรมดา 15 นะครับ 15 Plus 14 แล้วก็ 14 Plus แล้วก็ SE 3 ถือว่ามีรุ่นย่อยให้เราเลือกนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆตามความต้องการของเราเลยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะให้ช่อง First-Blog ผมด้วย ส่วนวันนี้ผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ